สวัสดีค่ะ วรินญาพาลุยจ้า มื้อนี้วรินญาสิพามาชมสวนจ้า สวนแม่ป้า พี่สาวยายพิมพ์จ้า พี่สาวของแม่เพิ่นเฮ็ดเกษตรผสมผสานจ้า เฮ็ดซุอย่าง เฮ็ดขายตลาดนัดจ้า วรินญาสิพาไปชมนะจ้า ว่ามีหยังแน่จ้า นี่กะป่าบักเขือจ้า บักเขือเปราะ ส่งตลาดจ้า นี่ สาวผู้น้อยเก็บ โอ้ย ปลูกหลายคักจ้า เกษตรอินทรีย์ มีซุอย่างจ้า นี่ก็ต้นทุเรียน ต้นทุเรียนเพิ่นละท่วมหัวละจ้า น่ะ ต้นทุเรียน ต้นบักใหญ่จ้า มีซุอย่างนี่ เกษตรอินทรีย์ บ่ได้ใส่สารเคมีจ้า นี่ น้ำหมักเพิ่นเป็นถังๆ จั่งซี้เลยจ้า นี่ ผักปลอดสาร ทุเรียนเพิ่นก็ท่วมหัวแล้วจ้า งามคัก ทางนี้ก็แม่นป่าบักพริก เก็บส่งตลาดจ้ะ แม่นไปเบิดเลยป่าบักพริก นี่ก็มะเขือคือกันจ้า เพิ่นละเฮ็ดงามงาม ขายตลาดจ้ะ ลูกก็สิประมาณนี้ พู้นจ้ะ ไปสุดพู้น บ่แม่น 2-3 ไร่พุ้นติ แต่ว่าเฮ็ดอยู่นี่ อันนี้แม่นบักถั่ว เฮ็ดซุอย่างจ้า เกษตร ถั่ว อันนี้เพิ่นสิโละแล้วจ้านี่ ซุมน้อยปลูกใหม่ก็มี ก็คือเพิ่นปลูกตลอดปีจ้า น้ำก็สิเป็นลำน้ำพอง น้ำพองมีตลอดปีจ้ะ อันนี้ก็คือได้เก็บแล้ว บักพริก นี่ อันซุมปลูกใหม่ก็มีจ้ะ นี่ เริ่มปลูกใหม่ ผักปลอดสารพิษจ้า ได้อันดับหนึ่งของอำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภูจ้ะ เพิ่นเฮ็ดเกษตรอินทรีย์ เกษตรปลอดสารเคมี บักถั่วนี่เพิ่นก็ นี่เพิ่นสิเป็นท่อน้ำจั่งซี้จ้ะ ท่อน้ำมาลง นี่ก็คือปลูกใหม่ เพิ่นสิดึงน้ำ ปั่นน้ำมาแต่ลำน้ำพองจ้ะ อันนี้ปลูกใหม่ อันนี้บักถั่ว ถั่วฝักยาวนะจ้ะ ปลูกเป็นซ้าย อันหนึ่งโละ อันหนึ่งขึ้นจ้ะ นี่ก็คือได้กินตลอดปี ขายตลาดนัด มีรายได้ทุกเช้าจ้ะ มีรายได้ทุกวัน ผู้เฒ่าอยู่บ้าน เพิ่นหาแนวเฮ็ดจ้ะ เพิ่นขยัน นี่ก็ต้นบักมี่ ต้นใหญ่แล้วก็มีจ้ะ ดกคักจ้า สิพาพี่น้องไปเบิ่งหลายๆ อย่าง นี่ป่าบักพริกจ้า บักพริกเพิ่นก็งามงามท่วมหัวโลด นี่จ้ะ กำลังสิเป็นหมาก หมากกำลังสุก โอ้ย สะออนพี่น้อง เบิ่งดูล่ะ แต่ละต้นแดงจึ่งขึ่งอยู่จ้ะ เนี่ย ป่าบักพริกเพิ่น เพิ่นได้บ่น้อยเด้อจ้ะ แต่ละมื้อไปตลาด แต่ละเช้าละเช้านี่ได้บ่น้อยจ้า มีรายได้เข้าทุกมื้อ ผู้เฒ่าอยู่บ้าน เฮ็ดเกษตรผสมผสานจ้า สะออนบักพริกเพิ่น แม่นเบิดจ้านี่ ป่าบักพริกจ้า ใช่หมดเลย มีแต่งามๆ พริกกะท่วมหัว พริกยังงามคักงามแน่จ้ะ ท่วมหัวเลย ข้างๆ นี่ก็เป็นมะเขือเทศจ้ะ ปลูกทุกอย่างเลย ปลูกทุกอย่างที่ได้ตังค์จ้ะ พาพี่น้องมาเบิ่ง โอ้ย ปลูกหลายคักแน่ ปลูกทุกอย่างจ้ะ เป็นซ้ายเลยจ้ะ แม่นเบิดจ้ะ หน่อไม้ก็แม่นจ้ะ ทางนี้แม่นหน่อไม้จ้ะ หน่อไม้นี่เพิ่นเอาน้ำใส่ หน่อไม้สะดิ้งก็คือ คันเอาน้ำใส่ พอน้ำก็สิออก หมดปีจ้ะ นี่เพิ่นก็ได้ขายเรื่อยเด้ เพิ่นขายเป็นกิโล จักหน่อยก็มีหน่อจ้า จักหน่อยก็ได้ขาย แม่นเบิด ป่าหน่อไม้ก็บ่ 2-3 ไร่เพิ่นแต่ โอ้ เวลาน้ำมากก็ท่วมฮอดเพีย
เออ เพิ่นได้ฮอดบก
นี่จ้า เลยไปนั่นก็แม่น้ำพอง คันเวลาน้ำมากก็ท่วมจ้านี่
แม่น้ำพอง
แม่น้ำพอง ติดแม่น้ำพองเลย สมพอมันงามเนาะ ดินมันดี ทางนี้ก็แม่นจ้ะ แม่นเบิด ป่าหน่อไม้เพิ่นนี่จ้ะ โอ้ย เป็นตาอยู่คักพี่น้อง
อันนี้มันเกิดหน่อมึงเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวนะ เห็นไป
เออ
เห็นไหม
โอ้ นี่ โอ้ เพิ่งสิเกิด เดี๋ยวเพิ่นเอาน้ำใส่แล้วเพิ่งสิเกิด
เริ่มสิเกิด
เริ่มเกิดแล้วจ้านี่ นี่หน่อไม้เพิ่น นี่จังซี่ ในจักหน่อยเพิ่นก็เอาไปขายชั่งกิโลจ้า โอ้ย เงิดผู้เฒ่าทางบ้านจ้า เพิ่นขยัน นี่ได้ มื้อนี้วรินยาพาพี่น้องมาชมสวนแม่ป้า สวนพี่สาวของยายพิน เพิ่นเฮ็ดเกษตร เฮ็ดเบิดซุอย่างจ้า พาพี่น้องไปเบิ่งลำน้ำพองจ้า ติด ที่เพิ่นสิติดลำน้ำพองเลยจ้า มันก็สะดวกสบายแล้วบัดนี้เนาะ เพราะว่ามันติดน้ำ มันอยู่ใกล้น้ำ คันมันพอน้ำมันก็งามจ้ะ อีหยังก็ได้ หาเวลาน้ำขึ้นกับปลาหลายหลายเด้อจ้ะ นี่ ลำน้ำพอง เดี๋ยวพาไปพี่น้องไปเบิ่งน้ำพองจ้า พาพี่น้องมาเบิ่งแม่น้ำพอง นี่ นี่ก็เป็นคลองน้ำกว้างจ้า ยาวไป นี่จ้า แม่น้ำพอง ยามน้ำขึ้นอันท่วมเบิดจ้ารอนี่ เป็นสายยาวมาตั้งแต่ภูกระดึงพุ้นจ้า ลำแม่น้ำพอง บ้านวรินยาติดแม่น้ำพองจ้า ฝั่งทางพุ้นก็โยกสะดุ้งยักษ์กัน ได้ปลา โอ้ ขายแต่ละเป็น 50 60 โล ยามมันๆ ก็เป็นร้อยจ้า ก็สิโยกสะดุ้งกัน วรินยามีโอกาสมาถ่ายพี่น้องเบิ่งจ้า ปลาหลายเด้ ปลาพวกปลาขาว ปลาสร้อย ปลาพองล่ะจ้า พาพี่น้องไปเบิ่งสวนแม่ป้าอีกจ้า มีปลามีหยังแน่ ผักหมี่ก็มีแล้วจ้า ปลูกผสมผสานกันคัก มีทุกอย่างเลย ดกคักบักหมี่ก็ได้จ้ะ เต็มต้นเลย ได้กินหมดซุอย่าง อย่างละเล็กละน้อย ปลูกหยังก็งามมันนั่นนะจ้า นี่บักหมี่ ขนุน เหลือกินเขาก็ขายไปซะละจ้า จ้าพี่น้อง นี่แม่นป่าบักนาวป่ะนี่จ้า นาวก็กำลังงามเลย นาวเพิ่น จะแม่นเพิ่นขยันให้เห็นจ้า แม่นเบิดเลยนี่ ป่าบักนาว เห็นจ้า แม่นเบิด ป่าบักนาว ทางนี้มันป่าคาป่ะนี่ เห็นจ้า ป่าคา ปลูกเบิดซุอย่างจ้า ป่าบักนาว บักนาวกำลังแพงจ้า ช่วงนี้ เพิ่นก็สนุกเอาเงินละเพิ่น เพิ่นมีเบิดซุอย่าง ดกพร้อมจ้านี่ นี่ ใส่ปุ๋ยหมัก สูตรอินทรีย์ทั้งนั้นจ้า บ่มีสารเคมีเลยเด้ ผักเพิ่น จนว่าได้ชนะเลิศอันดับ 1 ของอำเภอศรีบุญเรืองจ้ะ ได้อันดับ 1 ของอำเภอจ้ะ เด้อ แม่นเบิดป่าบักนาวเพิ่น นี่ อันนี้ปลูกใหม่ก็มีจ้ะนี่ ปลูกใหม่เรื่อยๆ ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าดุมัน ทั้งดุทั้งมันผู้เฒ่า นี่จ้ะ นี่มันบักส้มโอป่ะนี่จ้ะ นี่ บักส้มโอ ส้มโอกำลังจะออกลูกจ้ะ พู้นน่ะ หมากมันเต็มเลย สะออนนำเพิ่นจ้ะ มาเห็นจั่งซี้แล้วก็บ่อยากกลับจ้าพี่น้อง กลับมาบ้านเห็นเกษตรเพิ่น กิจการเพิ่นดีก็บ่อยากกลับ อยากมาสานต่อนำเพิ่น มาศึกษานำเพิ่นจ้ะ สะออน สะออนหมากส้มโอ จ้า สำหรับคลิปนี้นะ พี่น้องท่านใดถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้วรินญาพาลุยหน่อยนะจ้า วรินญาสิพาไปเบิ่งเกษตรผสมผสาน ท่องเที่ยวไปลุยอะจ้า ลุยซุอย่าง จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องหน่อยเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า สวัสดีค่ะ